สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงกำไรพิเศษ ขาดทุนพิเศษ กับกำไรจากการดำเนินงาน แล้วก็ขาดทุนจากการดำเนินงาน อันไหนน่าสนใจกว่ากันนะครับ แล้วก็วิธีการเลือกเข้าซื้อหุ้นในช่วงไหนน่าสนใจกว่ากัน จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ โดยปกติแล้วนะครับ เราก็จะพบว่ามีหลายๆบริษัทนะที่เขาก็มีทั้งกำไรจากการดำเนินงาน หรือว่าขาดทุนจากการดำเนินงาน แล้วก็จะมีในส่วนของกำไรพิเศษ หรือว่าขาดทุนพิเศษขึ้นมานะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่เองนะมันก็จะเป็นตัวกำหนดของราคาหุ้นในแต่ละรอบในแต่ละช่วงนั้นนะครับ ถ้าพูดกันในแบบชาวบ้านเลยนะครับ ก็คือถ้ากำไรมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ราคาหุ้นมันก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยถ้ากำไรมันมีการปรับตัวลงมานะครับ หรือว่าลดลงมาจนขาดทุนหรืออะไรก็ตาม ราคาหุ้นก็มักที่จะต้องมีการปรับตัวลงมาด้วยเช่นกัน ซึ่งเราก็จะใช้ตรงนี้แหละครับ เป็นจุดในการเข้าซื้อหุ้นที่เราสนใจอยู่นั่นเอง แต่ว่าการที่เราเข้าไปซื้อขายหุ้นโดยพิจารณาจากผลกำไรขาดทุนอย่างเดียว มันก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างผิดไปนิดนึงนะครับ ด้วยความที่ทั้งกำไรหรือว่าขาดทุนของหุ้นนะ มันก็จะแบ่งย่อยออกไปเป็นทั้งกำไรพิเศษ กำไรจากการดำเนินงาน หรือว่าขาดทุนพิเศษ หรือว่าขาดทุนจากการดำเนินงานอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะพามารู้จักกับทั้งกำไรพิเศษ ขาดทุนพิเศษ แล้วก็กำไรจากการดำเนินงาน หรือว่าขาดทุนจากการดำเนินงานนั่นเองสำหรับกำไรพิเศษหรือว่าขาดทุนพิเศษนะครับ ก็คือรายการผลประกอบการที่ไม่ได้เกิดขึ้นโดยปกติทั่วไปนะครับ ซึ่งไม่อาจคาดเดาได้ ถ้าเป็นในส่วนของกำไรพิเศษก็จะประมาณว่าขายสินทรัพย์ออกไปได้ หรือว่ามีกำไรจากอัตราการแลกเปลี่ยนค่าเงินอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งกำไรพิเศษนะครับจะเกิดขึ้นก็ได้ หรือจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ในแต่ละปี อาจจะเกิดขึ้นปีนี้แต่ปีหน้าอาจจะไม่เกิดขึ้น อาจจะเกิดขึ้นปีเว้นปีหรือว่า2ปีครั้งหรือ3ปีครั้งก็ได้เช่นเดียวกันกับขาดทุนพิเศษนะครับ ขาดทุนพิเศษก็จะประมาณว่าโรงงานเกิดไฟไหม้ เกิดพายุในบริเวณของโรงงานหรือที่ทำงาน จนไม่สามารถที่จะปฏิบัติงานได้ ทำให้รายได้ในส่วนนี้เขาหายไปนะครับ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าขาดทุนพิเศษนั่นเอง สำหรับทั้งกำไรหรือว่าขาดทุนจากการดำเนินงานนะครับ ก็จะเป็นผลประกอบการที่เกิดขึ้นตามปกติ ที่เราสามารถคาดเดาได้นะครับ ว่าบริษัทจะมีกำไรเท่าไหร่ หรือว่าจะมีการขาดทุนเท่าไหร่ในแต่ละปี ซึ่งทั้งกำไรหรือว่าขาดทุนจากการดำเนินงานนะครับ ส่วนใหญ่มันก็จะมาจากรายได้จากการขายสินค้าหรือว่าบริการ ซึ่งส่วนตัวของผมเองนะครับ เวลาที่พิจารณาจากงบการเงิน ผมก็จะมาดูในส่วนตรงนี้แหละครับ ตรงรายได้จากการขายสินค้าหรือว่าบริการนะ มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยตอบเราได้ว่าบริษัทนี้เขาสามารถขายสินค้าหรือว่าบริการของเขาได้ในแต่ละปีหรือว่าในแต่ละไตรมาสเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เมื่อเทียบกันแล้วมีการเติบโตขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามีการลดลงมาหรือเปล่า หรือว่าเท่าเดิมทุกๆปีอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำตามได้นะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมดูในส่วนของคุณภาพของตัวบริษัทนะ ผมก็จะมาดูในส่วนของรายได้จากการขายสินค้าและก็บริการนี่แหละครับในการประกอบการตัดสินใจ ทีนี้นะครับเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะ เวลาที่เราจะดูถึงคุณภาพของตัวบริษัทนะครับ เราจะตัดในส่วนของกำไรพิเศษ หรือว่าขาดทุนพิเศษออกไป โดยเราจะมาดูในส่วนของกำไรจากการดำเนินงาน หรือว่าขาดทุนจากการดำเนินงานเป็นหลัก เพราะว่าทั้งกำไรหรือว่าขาดทุนจากการดำเนินงานนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่เราสามารถคาดการณ์ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันก็คือเป็นทั้งกำไรหรือว่าขาดทุนที่แท้จริงของตัวบริษัทด้วยนั่นเอง แต่ในส่วนของกำไรพิเศษหรือว่าขาดทุนพิเศษนะครับ มันเป็นสิ่งที่สามารถจะเกิดขึ้นก็ได้ในปีนี้ หรือจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ในปีนี้ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างคาดการณ์ได้ลำบากนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าปีหน้าเนี่ยเขาจะมีกำไรพิเศษอันนี้อีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราดูถึงคุณภาพของตัวบริษัทนะครับ เราจะเน้นไปดูตรงในส่วนของกำไรจากการดำเนินงาน หรือว่าขาดทุนจากการดำเนินงานเป็นหลักนะครับ แต่ว่าในจังหวะการเข้าซื้อหุ้นนะครับ เราจะต้องมาพิจารณาในส่วนของกำไรพิเศษ หรือว่าขาดทุนพิเศษประกอบการตัดสินใจด้วยนะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกำไรพิเศษ หรือว่าขาดทุนพิเศษนะ มันจะเป็นตัวกำหนดให้ราคาหุ้นนะครับมีการปรับตัวขึ้นไปสูงมากๆ หรือว่าปรับตัวลงมาต่ำมากๆก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างบริษัทที่มีกำไรพิเศษนะครับในช่วงนั้นราคาหุ้นของตัวบริษัทนั้น ก็จะมีการปรับตัวขึ้นไปสูงกว่าปกติ เราที่เห็นกำไรพิเศษของหุ้นตัวนั้น และระดับราคาของหุ้นตัวนั้นมันขึ้นไปค่อนข้างสูงแล้ว เราเองนะครับจะไม่ตัดสินใจเข้าไปซื้อหุ้นตัวนั้นณเวลานั้นเด็ดขาดนะ ด้วยความที่ว่าหุ้นตัวนั้นมันมีราคาที่ปรับขึ้นไปสูงแล้ว และราคาที่มันปรับขึ้นไปนะครับมันปรับขึ้นไปด้วยปัจจัยที่ว่าหุ้นตัวนั้นมีกำไรพิเศษนั่นเอง ในทางกลับกันนะครับถ้าบริษัทนั้นมีขาดทุนพิเศษเกิดขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะว่าไฟไหม้โรงงานของเขา หรือว่าพายุเข้าในเขตบริเวณโรงงานของเขาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งช่วงนั้นมันจะทำให้รายได้ของตัวบริษัทนั้นๆ หายไปค่อนข้างเยอะ เขาก็จะเรียกว่าขาดทุนพิเศษนะครับ ถ้าบริษัทยังมีพื้นฐานที่ดีอยู่นะครับ และเราสามารถคาดการณ์ได้ว่าอนาคตของเขาจะสามารถไปได้มากกว่านี้ หรืออะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไปนะ ระดับราคาในช่วงนี้นะครับ ในช่วงที่เขามีขาดทุนพิเศษเนี่ย จะถือว่าเป็นระดับราคาที่น่าสนใจเข้าไปซื้อลงทุนมากๆเลย เพราะว่าตัวบริษัทมีการขาดทุน ซึ่งขาดทุนอันนี้เป็นขาดทุนพิเศษนะครับ มันก็จะทำให้ราคาหุ้นของเขาเนี่ยลดลงมามากกว่าปกตินะครับ ดังนั้นการที่เราเข้าไปซื้อหุ้นในช่วงนี้ เราก็จะได้หุ้นตัวนี้ในราคาที่ถูกนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะเราก็ต้องมาดูในส่วนอื่นๆประกอบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นงบแสดงฐานะทางการเงินงบกระแสเงินสดค่า PE ค่า PBV ค่า ROA ROE อะไรพวกนี้นะครับประกอบด้วยรวมไปถึงในส่วนของกราฟเทคนิคอะไรพวกนี้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับมันจะเป็นอะไรที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถได้หุ้นในราคาที่เหมาะสมยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับกำไรพิเศษขาดทุนพิเศษแล้วก็กำไรจากการดำเนินงานหรือว่าขาดทุนจากการดำเนินงานนั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ